สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้เหมือนทุกๆ ครั้งแหละมีของดีมารีวิวจำที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้ได้ไหมตัว Quad Lock นะครับ มันใช้งานดีมาก อันนี้ผมบอกเลยผมพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วนะขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปออกอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็บอกเลยว่ามันใช้งานได้ดีมากแข็งแรงครับ แล้วก็มั่นคงและที่สำคัญก็คือผมเอาไปยึดติดกับฮาร์เลย์นะสั่นสะเทือนคือก็รู้กันอยู่ว่าฮาร์เลย์เครื่องแรงสั่นสะเทือนเยอะกล้องไม่พังนะครับ ติดตัวลด vibration มันด้วยเข้าไปนะครับ กับตัวแฮนด์ด้วย ก็บอกเลยว่า work ใช้ได้ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมอยากได้อีกก็คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากจะยึดติดเวลาที่เราไปกิจกรรมข้างนอก อยากยึดติดเนี้ยอย่างเงี้ยถูกไหมปกติเวลาเราไปวิ่งหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีซองใช่ไหมซึ่งมันน่ารำคาญนะ ผมก็เลยไปเห็นตัวนี้มาครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีขายสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมีนี่หน้าตาแบบนี้ครับ The most comfortable and convenient sport armband เนี่ยนะก็เป็นลักษณะของ armband อย่างหนึ่งที่ใช้อยู่กับตัว quad lock นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ อาจจะแพงหน่อยนะตัวนี้ผมยอมรับว่าอันนี้แพงจริงไม่เถียง แพง แต่อะเพื่อความเขาเรียกอะไรความสะดวกในการใช้งาน ก็ซื้อก็ได้วะ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ลักษณะ mounting ก็จะเป็นแบบนี้ เป็น armband รัดเข้าไปกับตัวข้อมือหรือว่าตัวแขนเรานะครับ แล้วก็ใช้งานก็เหมือนกับตัว quad lock ปกตินะครับให้ดูข้างในไม่มีอะไรละมีแค่นี้เนี่ยหมดแล้วนะเนี่ยเรามามีแค่นี้ เนื้องานเนี่ยผมบอกเลยว่าก็ใช้ได้ดูดีมากนะครับ แล้วก็ตัว flip flop เนี่ยตัว Velcro ถือว่า Velcro ทำออกมาดีมากเป็นเนื้อดีนะ ไม่ใช่ Velcro กระจอกนะ เห็นไหมแล้วก็ตรงนี้มีตัวปรับไซส์ได้นะครับ ค่อนข้างนุ่มเลยจริงเผื่อใครอยากจะยืดจะหดตรงนี้ยังปรับได้อีก เพื่อที่จะลดขนาดนะเห็นไหมมันสามารถจะมารัดตรงนี้ไหมข้อมือได้ไหมข้อมือก็น่าจะได้อยู่นะ <laughs> ข้อมือยังได้เลยดิ <laughs> ดูดิรัดข้อมือ แล้วก็ยึดเข้ากับตัว iPhone เออซึ่งผมว่ารัดข้อมือขวามันก็ยังไงอยู่นะ ผมถนัดขวารัดข้อมือขวามันก็ใช้งานลำบากนะ ผมรัดข้อมือด้านซ้ายแล้วกัน เผื่อบางทีเราแบบไปกิจกรรม outdoor อะไรอย่างเงี้ยไหมก็ใช้พวกนี้ก็สะดวกดีนะผมว่า ไว้มอนิเตอร์กล้องไว้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเออเนี่ยไว้อย่างงี้ปุ๊บนะมานี้เห็นนะแล้วผมก็เอามือถือเนี่ย ผมถอดถอดตัว quad ring ออกก่อน ตัวนี้ quad ring ออกก่อนนะครับ แล้วก็ยึดเข้าไปเหมือนกับมือถือยึดปกติเลย นี่เดี๋ยวก่อนพอมาเป็น armband แบบนี้ผมดูแล้วไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวหามุมก่อน <laughs> บอกก่อนนะผมไม่คุ้นอ่ะ ยึดก่อนปึ๊บนี่เห็นไหมแต่ว่ายึดมุมนี้มันก็จะดูแปลกๆนะถูกไหมเราก็ต้องตั้งมุมก่อนปึ๊บเดี๋ยวก่อนอ่ะเรียบร้อย ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ เห็นไหมอยู่แล้ว นะครับ นักวิ่งอาจจะแบบมายึดตรงแขน แต่นี่คือบางทีผม ผมว่าไว้สำหรับมอนิเตอร์ ผมใช้รถไอตัวล้อเดียวไฟฟ้าใช่ไหม อยากจะดูอะไรบนข้อมือ ผมก็ยกขึ้นมาแล้วผมก็ดูได้เลย อย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าบอกว่าโอเค อย่าไปยึดตรงแขนใช่ไหมอ่ะผมทำให้ดูก็ได้ ดึงออกมาเนี่ยตัว flip flop นะ เนื้องานดีมากนะ แล้วก็ค่อนข้างนิ่ม ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่า ใช้งานยากอะไร นะ แต่ไอตัวไอตัว quad lock ตัวที่ล็อกอ่ะคือผมแค่ยังไม่ไม่คุ้นแค่นั้นเอง มันก็เลยแบบรู้สึกแบบ ใส่ยาก อันนี้ก็ต้องยืดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมล็อกตรงข้อมือ พอจะมายึดที่แขนเนี่ย มันก็ต้องขยายหน่อยหนึ่งขยายหน่อย เนื้องานดีอ่ะ ค่อนข้างนุ่ม ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะคล้องที่แขนกันนะครับนี่ลักษณะประมาณนี้ ของแขน แขนผมแม่งก็ ใหญ่ นี่ประมาณนี้ อ่าแล้วก็รัดมันจะเป็นยางยืดนิดๆนะนี่ แล้วเราก็รัดเข้าไปแบบนี้เห็นไหมปึ๊บ จริงๆผมว่าแบบนี้แบบนี้น่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำเพราะเมื่อกี้ที่ผมคล้องตรงนั้นนะผมไม่คุ้น เดี๋ยวนะผมไม่นี่ก่อน อืม อืมเห็นไหม แค่ไม่คุ้นแต่พอคุ้นๆแล้วเดี๋ยวก็โอเคนะแล้วพอไปวิ่งไงมันก็ติดอยู่ตรงมืออ่ะก็ไม่หล่นไปไหนเวลาออกแค่แบบ snap ใช่ไหมเราหมุนออกอันนี้บอกเลยว่าง่ายมากนี่ กดหนึ่งทีแล้วก็ snap เข้าไปเหมือนทุกๆครั้งเรียบร้อยใช่ไหมพอเริ่มคล่องก็ได้แล้วเนี่ยนะ อยู่เลยสะดวกไหม ไม่ต้องมานั่งมีซองมีอะไรมานั่งใส่เพราะว่าบางทีมันกว่าจะเอาเข้าเอาออกยากนะอยู่ในซองไงวันนี้เสียบปุ๊บดึงออกได้เลย เออ เจ๋งอ่ะ ตัวนี้พันกว่าบาทถ้าเพื่อนสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ผมไปซื้อมาจากไหนนะครับเป็นของ Quad Lock นี่แหละ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ในการใช้งานไหนๆเราก็มีตัว mounting ของตัว Quad Lock แล้วนะ ก็เอาให้ครบๆไปเลย <laughs> เผื่อเพื่อนๆใช้เอาไปใช้วิ่งแต่ผมบอกเลยนะว่าพันกว่าบาทเนี่ยแพงอยู่แต่ว่างานดีครับงานดีเนี่ยข้างหลังเป็นโฟม นะเนื้อมันจะนุ่มๆนะครับเวลาไปซักก็ซัก อะไรแค่จุ่มน้ำบีบนิดๆหน่อยๆพออย่าไปบิดนะครับแล้วก็ตากในที่ร่มนะไม่งั้นเดี๋ยวพังนะครับพวกนี้มัน มันมันเหมือนกับไอ้พวกไอ้ตัว snap รัดตามร่างกายอ่ะเพื่อที่แบบว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ รัดข้อขาอะไรประมาณนี้เนื้อคล้ายๆกันเลยนะที่ผมเห็นฝากไว้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า ด้วยครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ทราบผมในการเด็ดคลิป วันนี้ไปละขอบคุณที่ตามชม Easy Easy หกสามเก้าห้า สวัสดีครับ